ท่านนักกอล์ฟครับ ท่ายืนที่ดีเนี่ย เป็นหลักพื้นฐานในการสร้างวงสวิงที่ดี การ set up ที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ในทุกกีฬาก็เหมือนกัน เราต้องยืนให้ถูกหลักการ พื้นฐานตรงนี้ต้องแน่น เพื่อทำให้วงสวิงของเราราบรื่น การยืนที่ไม่สมบูรณ์ 100% เนี่ยก็ตีได้ แต่มันจะทำให้วงสวิงของท่านเนี่ยมีข้อจำกัดโดยที่มันไม่จำเป็น แล้วผมคิดว่าการหัดท่ายืนที่ถูกต้องเนี่ยหัดง่ายกว่าตอนสวิงเยอะ เพราะว่าเรายืนอยู่เฉยๆ การจัดท่ายืนที่ดีมีข้อดีดังนี้ครับ ข้อที่ 1 ช่วยสร้างโอกาสในการสวิงที่ดี ข้อที่ 2 ช่วยทำให้สวิงของท่านเนี่ยราบรื่นตลอดการสวิง ข้อที่ 3 ทำให้ท่านสามารถ Impact ลูกได้อย่างสม่ำเสมอ และข้อที่ 4 สำคัญมากครับ ช่วยป้องกันท่านจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ ท่านผู้ชมได้รับทราบไปแล้วนะครับ ถึงข้อดีของการจัดท่ายืนที่ดี ทีนี้วิธีการจะทำยังไง ข้อที่1นะครับ เวลายืนเนี่ย ต้องยืดหน้าอกให้ไหล่ตรง เวลาหมุนเนี่ย กล้ามเนื้อจะได้หมุนได้อย่างคล่องแคล่ว และไม่มีการเอี้ยว นะครับ ข้อที่2 แขนเนี่ยจะต้องเหวี่ยงมาไว้ข้างหน้าตัวอย่างนี้นะครับ กันไว้เพื่อไม่ให้แขนเนี่ยไหลไปข้างหลังนี้ พอจัดแขนเสร็จแล้วทีนี้ก้มตัวนะครับ พับจากเอวลงมา ก้มจนกว่าแขนเนี่ยจะห้อยอยู่ตรงปลายเท้า นะในตำแหน่งนี้แขนจะห้อยตรง แล้วก็มีพื้นที่ว่างให้แขนเนี่ยสามารถแกว่งผ่านไปได้ โดยที่ไม่ติดอะไร เสร็จแล้ว ย่อขา ย่อมาประมาณครึ่งเท้าเนี่ยนะครับ ให้น้ำหนักเนี่ยอยู่ลงมาประมาณกลางเท้าค่อนไปข้างหน้านิดนึง นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่เราเหวี่ยงแล้วสามารถยืนได้อย่างสมดุล สุดท้ายเนี่ยเช็คดูนะครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยขนานกันหรือเปล่า หัวไหล่ เอว ต้นขา เข่า ปลายเท้า ทุกอย่างต้องยืนขนานเป็นเส้นเดียวกันหมดครับ ข้อควรระวังนะครับ สำหรับท่านที่ยืนน้ำหนักไปข้างหน้ามากเกินไปเนี่ย เวลาสวิงแล้ววงจะชันขึ้น พอเหวี่ยงกันหน้าทิ่มอย่างนี้ ตรงกันข้ามท่านที่ยืนน้ำหนักมาส้นมากไปเนี่ยพอเหวี่ยงปุ๊บหงายหลังเหวี่ยงวืดก็ไม่โดนลูกอีกนะครับ แล้วก็ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นบ่อยมากเลยสำหรับนักกอล์ฟสตรีนะครับ ยืนแล้วไม่ค่อยก้ม อายกลัวว่าคนเนี่ยจะมองก้นอย่าไประแวงครับ ก้มไปเลยครับ จัดท่ายืนให้ดี สำหรับนักกอล์ฟสูงอายุอีก ชอบยืนขาตรงเพราะว่าเมื่อยขา ทีนี้พอยืนขาตรงเนี่ยเวลาเหวี่ยงไปแล้วเนี่ย หลังมันจะแอ่น ปวดหลังแย่กับปวดขาครับ อีกประเภทหนึ่ง จ้องลูกมากไปยืนเตี้ยนะครับ พวกนี้เนี่ย กลัวไม่โดน ใจเย็นครับ เราจัดท่ายืนให้ดีนะจัดให้ถูกหลัก พอเราหมุนไปแล้วเนี่ย เหวี่ยงกลับมาเนี่ย โดนลูกดีแน่นอน เชื่อผมครับ